얘기 들으면서 잠자게. 내일은 뭐 할 건데? 응?
เออ พรุ่งนี้ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าพี่จะคิดถึงเธอก่อน คิดถึงเธอแล้ว พี่จะเอารูปของเธอไปเก็บ อุนโซหลับเหรอ
음.
แล้วจากนั้น พี่ก็จะโทรหาพ่อกับแม่ เพื่อรายงานว่า พวกเรายังสบายดีนะ จากนั้นก็ อุนโซ พี่รักเธอ พี่รักเธอนะ รักมากเหลือเกิน เธอรู้ใช่ไหม พี่ว่าเธอรู้ กินกลางวันแล้วอยากทำอะไร เรางีบเอาแรงกันก่อนดีไหม อุนโซ อุนโซ พี่ว่า เราไปเดินเล่นกันดีกว่านะ ตามเส้นทางที่เธอชอบไง แล้วพอตกค่ำ เราจะก่อกองไฟ แล้วดื่มเบียร์กัน เธอคิดว่ายังไงอะ ฮะ อุนโซ